ว่าย้อนกลับไปสมัยอยู่โรงเรียนเนี่ยคุณครูเนี่ยก็จะมีวีรกรรมอะไรที่แบบว่าอาจจะแบบหลงหลงลืมๆืมบ้างก็เลยทําให้เด็กๆตัวแสบเนี่ยแหละถึงช่วงเวลาแห่งการเอาคืนคุณครูค่ะ อะไรเลยกว่าจะรู้ตัวอีกทีก็ถึงบ้านแล้วอโอ้แสบจริงๆเอามือถือครูไปถ่ายคลิปเลยเหรอก็คุณครูน่ะด้าลืมโทรศัพท์มือถือทิ้งเอาไว้ที่โรงเรียนทีนี้เด็กๆแสบๆทั้งหลายๆๆๆลี่ก็รู้แล้วอ้านี่โทรศัพท์ของคุณครูมินทิรานี่นะ ก็เลยทําการอัดคลิปลงไปด้วยความแสบของลูกศิษย์นะคะอัดคลิปยังไงเป็นทํานองแบบมินทีรามินทีราโยกเป็นแบบแรปแรปใช่แล้วโอ้โหบอกเลยนะคือเสียงสไตล์การร้องอ่ะก็รู้แล้วว่าป่วนขนาดไหนคุณทีเนี้ยร้องจนถึงขั้นบอกว่ากว่าจะรู้ตัวอีกทีคุณครูก็คงถึงบ้านแล้วใช่ไหม เพราะวกนเป็นเรื่องจริงไหมจริงก็เลยถ่ายคลิปถ่ายเอาไว้เพื่อให้ครูดูตอนที่คืนครูมาเอาแล้วจับเสร็จปั๊บพอครูรับโทรศัพท์เปิดเจอถึงกระพาใช่ไหมคุณดูดิคุณครูเนี่ยเป็นคนโพสติ๊กต๊อกเองเลยโพสคลิปนี้เลยนะเนี่ยค่ะคุณครูมินทิราเนี่ยโพสต้องไปในติ๊กต๊อกของคุณครูมินทีรา369เพราะว่าเด็กนักเรียนนี่แสบจริงๆแซลคุณครู พอครูเห็นปั๊บฮาน้ำตาไหลเลยชาวเน็ตที่เห็นก็ไปในทิศทางเดียวกันว่าน่ารักเนาะทั้งครูทั้งศิษย์น่าจะมีความสนิทสนมกันแล้วแต่ละโรงเรียนเนี่ยจะต้องมีเด็กนักเรียนตัวตึงคุณนึกออกปะนี่น่าจะเป็นหนึ่งจหนึ่งตัวตึงของนักเรียนของคุณครูมินทีราคนนี้นี่แหละนะบางคนบอกว่าโอ้โหน่ารักมากๆเลยนะคะก็ขอบคุณทิกตอกของคุณครูด้วยนะเข้าใจคุณครูนะสอนหลายๆคาวหลายห้องบางทีเหนื่อยลืมไม่ได้แล้วมือถือไปมีรหัสคุณครู ได้ไงอ่ะหรือบางทีมันไม่ต้องใช้รหัสถ้าเกิดถ่ายถ่ายรูปอ่ะคุณบางทีมันไม่ต้องใส่รหัสมันกดสไลด์ใช่ไหมแล้วมันก็ถ่ายรูปได้เลยป๊บมันจะขึ้นถ่ายรูปได้เลยนึกออกป่ะมันจะมีปุ่มลัดที่เข้ากล้องเลยอ่ะโทรศัพท์มือถือเดี๋ยวนี้แอบไหมล่ะแออคุณยังไม่รู้เลยเหรอไม่รู้คุณไม่รู้ว่ามีคนสามารถเข้าโทรศัพท์คุณได้อันนี้คุณไม่รู้อ่ะไม่รู้ไม่รู้ว่ามีคนแอบดูโทรศัพท์คุณได้รู้ไหม เวรกรรมอย่าใช้มันเลยเครื่องทิ้งขาทางออกไม่ได้เครื่องตลอดเลย <c oughs>